Jingle bell Jingle bell ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเพาะเห็ดในพื้นที่จำกัด ต้อนรับช่วงคริสต์มาสกันค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็สร้างรายได้จากการเพาะเห็ดในพื้นที่ขนาดเล็กได้ ใช้เวลา 10 นาทีต่อวันเท่านั้นเองค่ะ ขั้นแรกถุงเชื้อเห็ดหลังจากมาพักไว้ 1-2 วันแล้ว ก็นำมายีๆเป็นหมูฝอยแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้องเห็ดของเรานะคะ เติบโตงอกงามค่ะ เพิ่มสารอาหารให้กับเชื้อเห็ดฟางโดยใช้วัสดุที่มีก็คือมูลสัตว์ หรือว่ามูลน้องวัวนั่นเองโรยผสมลงไปบนเชื้อเห็ดเลย แล้วก็ใส่อาหารเห็ดสำเร็จรูปอีกนิดหน่อยนะคะ โรยลงไป คลุกเคล้าผสมกันให้ทั่วค่ะ แบบนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเชื้อเห็ดฟางของเราโตออกไปเป็นเห็ดดอกโตแน่นอน และเราก็ใช้กระบะแบบนี้ค่ะ หรือตะกร้าก็ได้ที่มีรูระบายอากาศนะคะ วางสแลนไว้ 1 ชั้นค่ะ จากนั้นนำฟางนะคะที่แช่น้ำไว้แล้ว 1 คืนนะคะ กดลงไปค่ะ เป็นพื้นล่างนะคะ กดแน่นๆเลยนะคะ จากนั้นนำเชื้อเห็ดฟางเมื่อสักครู่นี้นะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ โรยแบบนี้ให้ทั่วนะคะ บางๆค่ะ และนำฟางค่ะ มาวางไว้อีกชั้นหนึ่งบางๆ แต่รอบนี้ไม่ต้องกดแน่นนะคะ จากนั้นก็นำเห็ดเนี่ยโรยนะคะ อีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วสเปรย์น้ำเบาๆเช่นนี้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาใช้ถุงพลาสติกนะคะ คลุมไม่ให้แสงและอากาศเข้า แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ 3 วันผ่านไปค่ะ เราจะมาพบว่าสไปเดอร์แมนค่ะ มาปล่อยใยแบบนี้บนเชื้อเห็ดฟางของเราค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ เราจะรดน้ำเบาๆอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าเป็นการตัดเส้นใยเห็ดนะคะ ทุกๆวันค่ะ เราจะเปิดถุงพลาสติกออกมาระบายอากาศวันละประมาณ 10 นาทีนะคะ เมื่อเพื่อนๆเห็นจุดขาวๆแบบนี้ค่ะ ที่กองเพาะเห็ดฟางของเรานะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าจุดกำเนิดของดอกเห็ดค่ะ ระยะเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 8-10 วันค่ะ เมื่อเห็ดฟางนะคะ โตมาพอสมควรแล้วเราก็เก็บมาได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เห็ดฟางของเราจะนำไปขายต่อ หรือว่าจะนำไปรับประทานเองก็แฮปปี้ทุกทางค่ะ Merry Christmas ล่วงหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย